สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวและแจก mod เกม จี ที เอ San Andreas บนมือถือกันอีกแล้วนะครับผม mod ที่ผมจะมา รีวิวและแจกวันนี้ก็คือ mod อ่าเครื่องบินทิ้งระเบิดนะครับผมถ้าเกิดใครสนใจ mod นี้ก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ใต้คลิปนี้นะผมส่วนวิธีการลง mod นี้ก็จะอยู่ท้ายคลิปนี้เช่นเคยนะครับผม ก็โอเคนะครับผมเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่าครับเครื่องบินทิ้งระเบิดก็จะเป็น อ่าไม่ใช่ว่าเครื่องบินอยู่ดีๆมาทิ้งระเบิดนะครับก็คือว่าเราจะต้องโทรสั่งให้เครื่องบินมาทิ้งระเบิดนะครับผม <laughs> ซึ่งเราก็เป็น เป็นผู้ก่อการเกรียนอีกแล้วนะครับผม อ่าโอเค ก็วิธีที่เราจะใช้ mod เครื่องบินทิ้งระเบิดนี้นะครับก็ให้เราเปิด คิโอ ขึ้นมานะครับอ่าจากนั้นก็เลือกไปที่ คิโอ อ่า Bomber นะครับผม B O M B E R นะครับกดจิ้มไปหนึ่งครั้งนะปั๊บอ่าโอเคนะครับพอจิ้มเสร็จก็ ให้สังเกตไปที่ขวามือด้านล่างครับก็จะมีปุ่มสีเขียวขึ้นมานะครับอันนั้นคือปุ่มโทรเรียกเครื่องบินมานะครับเครื่องบินมาทิ้งระเบิดนะ อ่าถ้าถามว่าใช้ไงก็ให้เรากะระยะเลยครับว่าเราจะระเบิดตรงไหน อ่าตรงนี้นะครับอ่ากดไปปุ่มเขียวเป็นทีนะครับอ่า เจ ก็จะโทรศัพท์นะครับ แล้วก็สังเกตไปที่ควันแดงๆที่โผล่ขึ้นเห็นไหมครับอ่าอันนั้นคือควัน อ่าควันส่งสัญญาณนะครับว่าให้เครื่องบินมาทิ้งระเบิดนะครับอ่าทีนี้ครับ อ่ามาแล้วครับผมอ่าเรามาดูเอ่อ อ่าครับขีปนาวุธมาแล้วครับเห็นไหมครับมาแล้วบอม อ่านี่ครับโอ้โห ลอยแล้วเพื่อนเลยครับผมอยากเห็นคนไทยบินได้ <laughs> อยากเห็นคนไทยบินได้อ่าทีนี้ก็สังเกตไปที่ปุ่มขวามืออีกแล้วอ่ามันก็จะ ปุ่มสีเขียวก็จะหายไปก็ไม่ต้องตกใจไปนะครับก็เปิด คิโอ ขึ้นมาใหม่แล้วก็เลือกไปที่อ่า คิโอ อ่า Bomber Bomber อีกนะครับผม B O M B E R นะครับกดจิ้มไปปั๊บอ่าแล้วก็ปุ่มสีเขียวก็จะโผล่มาแล้วครับอ่าก็ให้เรากดไปที่ปุ่มสีเขียวนะ โอเคครับทีนี้เห็นไหมครับอ่าก็จะมีควันแดงคือควันส่งสัญญาณนะครับ อ่าทีนี้ถามว่าผมดูตรงไหนว่าเครื่องบินมาฝั่งซ้ายฝั่งขวาก็สังเกตไปที่ตรง location ตรงแผนที่นะครับสีน้ำเงินนะอ่า เห็นไหมครับอ่าโอเคดูตามนั้นได้ครับ นะครับมาแล้ว อืมต้มโอ้โหเอ้ยเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ฝาโอ้โอ้โหดูครับรถรถรถตกน้ำเออรอยยางลอยตกน้ำกันหมดเลยครับนั่นนะครับ โอ้ <laughs> รอกันดินมาเนี้ย ระเบิดได้หลายต่อมากนะครับ เอาดูดิดูดิ <laughs> ซากรถกระเด็นตกนงตกน้ำกันสาดเซฮีโร่เลยครับ อ่ะ เอาใหม่ครับ mod นี้ก็สนุกมากครับเอาไว้แกล้งไว้ไว้แกล้ง เอ็น พี ซี ในเมือง <laughs> กดไปครับโทรไปอ่าให้แม่กะระยะด้วยนะครับนะมันก็จะอยู่ระยะตรงนี้แหละเออ เราแบบเลือกควรไม่ได้ครับเราจะต้องก่อระยะเอากะระยะเอา <laughs> ก่อระยะอะไรเรา มาแล้วครับเครื่องบินอ่าเรามองวิถีได้ครับมองจาก location มาแล้วครับโอ้โหวิถีขีปนาวุธมาแล้ว ต้มโอ้โหแม่งโชคดีว่ะไม่มีใครโดนเลย หมันไส้ว่ะ <laughs> เป็น mod หมันไส้ชาวเมืองครับแม่งขับรถเร็วอะไรนักหนาต้องเจอสั่งสอนหน่อยละ คือตรงนี้เส้นนี้แม่งทุกคนก็น่าจะรู้ดีครับว่าแม่ง ขับรถชนกันมุ่นมีหมดเลยมั่วมีหมดเลยอ่ะทีนี้ มึงต้องเจอ ผู้ก่อการเกรียนมาแล้วครับผมผู้ก่อการเกรียนนะ มาแล้วครับผู้ก่อการเกรียนของเรา อ่าปล่อยครับอ่าปล่อยขีปนาวุธมาแล้วโอ้โหแม่งไม่มีใครอยู่ตรงนี้เลย <laughs> มันรอดกันไปอีกแล้วอ่ะมันต้องรถนี่สิตรงนี้ จะมีใครโดนไหมเนี่ยเออรถถ้ารถมันไม่ติดแม่งแทบไม่มีใครโดนนะครับผมนะเครื่องบินก็เร็วๆหน่อยดีวะเครื่องบินแม่งช้านะครับ <laughs> กลัวมันจะวนมันได้ดูสิ เฮ้ยโอเคตำรวจตายแน่ครับตำรวจงานนี้จะตาขาดแน่ครับตำรวจ คนนั้นโอ้โหตายทั้งคู่ครับแล้วตำรวจโอ้ไม่ชะตาขาดครับลงผิดที่ โอ้ย โอ้ยรถไถรถไถติดไฟ <laughs> โอ้ยตรงนี้มัน นัวละเนะเลยกันเลยเนี่ยนัวนัว คือมันนัวก็อย่างนี้อ่าเอาอีกสักรอบมามาแล้วครับอ่าเครื่องบินตอนนี้ปล่อยเร็วอยู่ ตั้มโอ้โหลอยละลิ้วเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นรถไถจักรยานนี่นี่โคตรฮาเลยอ่ะตรงนี้ครับ อ่ะเอาอีกรอบหนึ่ง <laughs> ไม่รู้สิแกล้งแกล้งชาวเมืองโอเคอ่ะตรงนี้แหละมา เร็วๆหน่อยสิไปเครื่องบินเนี่ย เอ้ยไปจะมาวะเนี่ยบางทีก็ช้าบางทีก็เร็วนะครับมาเลยพิธีอ่ะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วอ่า มาแล้วครับ ปล่อยมันลงมาโดนใครไหม โอ้โห รถไถ ลอยแล้วเพื่อนไปนู่นเลย <laughs> ก็จะเป็นประมาณนี้นะผมสับมอด อ่าเครื่องบินทิ้งระเบิดนะครับผม แต่ผมรู้สึกว่า mod นี้มันจะเคยลงช่องไปหรือเปล่าแต่รู้สึกว่ามันหายหายไปจากช่องนะเออ ก็เลยลงใหม่ซะเลยนะครับผมผมหาไม่เจอจริงๆไอ้ mod นี้ในช่อง อ่า อ่าโอเค mod นี้ก็อยู่ตั้งแต่ หนึ่งจุดแปด แล้วอ่าตอนนี้ สองจุดศูนย์ ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับโอเคก็ไปดูวิธีการลง mod อ่าเครื่องบินทิ้งระเบิดกันเลยนะครับผม อ่าเรามาดูวิธีการลง mod อ่าเครื่องบินทิ้งระเบิดกันเลยนะผมก็ขั้นตอนแรกก็เหมือนเดิมนะครับผมให้ท่านผู้ชมไปดาวน์โหลดไฟล์ mod ที่ผมทิ้งไว้ให้ใต้คลิปมานะผมพอดาวน์โหลดไฟล์ mod มาเสร็จก็ อ่าให้ท่านผู้ชมเตรียมแอปแตกไฟล์เอาไว้นะครับผมแอปแตกไฟล์นี้ใครจะใช้เป็นแอปไหนก็ได้นะครับตามสบายส่วนตัวผมก็ จะใช้เป็นแอปอ่า ZArchiver นะผมถ้าเกิดใครงงๆก็ใช้แอปนี้ตามผมก็ได้นะอ่าแอปนี้ก็มีดาวน์โหลดอยู่ที่ใต้คลิปผมเช่นกันนะอ่า Play Store ก็มีนะครับ อ่าโอเคนะครับพอดาวน์โหลดไฟล์ mod มาเสร็จเตรียมแอปแตกไฟล์เสร็จก็เข้าที่แอปแตกไฟล์นะอ่าจากนั้นก็เข้าไปที่แฟ้มดาวน์โหลดนะครับเพราะว่าผมทิ้งไปลิงก์MediaFire เวลาเราดาวน์โหลดผ่าน Google Chrome เนี่ยมันก็จะอยู่ในแฟ้มดาวน์โหลดนะครับเข้ามาก็จะเจอกับ mod อ่าเครื่องบินทิ้งระเบิดนะอ่าขั้นตอนแรกก็เรากดแตกไฟล์ที่ไฟล์ mod เครื่องบินทิ้งระเบิดนะครับหรือกดจิ้มไปที่ไฟล์ mod นะ อ่าพอจิ้มเสร็จมันก็จะขึ้นเป็นหน้าแบบนี้นะผมจากนั้นก็ให้เราเลือกไปที่คำสั่งที่สองนะครับ extract here อ่าโอเคนะครับพอแตกไฟล์มาเสร็จเราก็จะได้กับแฟ้ม mod อ่าเครื่องบินทิ้งระเบิดมานะผมมานะครับผมก็กดเข้าไปที่แฟ้มนั้นเราจะเจอกับแฟ้ม com rockstar game gta sa นะผมข้างในก็จะเป็นพวกไฟล์ คี โอ นะครับผมก็ไม่มีอะไรครับ ก็ผมจะกดย้อนกลับมา ก็กดย้อนกลับไปครับโอเคขั้นตอนต่อไปก็ให้เรากดค้างที่แฟ้ม com rockstar game gta sa นะครับผม อ่าพอกดค้างเสร็จมันก็จะขึ้นไปหน้าแบบนี้ จากนั้นก็ให้เราเลือกไปที่คำสั่งที่ห้านะครับ cut cut หรือย้ายนั่นเอง อ่าพอเลือกเสร็จก็ให้เรากดปุ่มย้อนกลับบนโทรศัพท์ของเรานะ อ่ากดอีกครับอ่าจากนั้นก็เข้าไปที่แฟ้ม Android จากนั้นก็เข้าไปที่แฟ้ม Data อ่าจากนั้นก็กดปุ่มวางได้เลยนะครับ ปุ่มวางก็จะอยู่ขวามือด้านล่างนะครับ ปุ่มสีเขียว อ่าโอเคนะผมก็เสร็จสิ้นแล้วนะผมสำหรับการลง mod อ่า เครื่องบินทิ้งระเบิดนะครับผมก็จะเป็นเครื่องบินรบนะครับ <laughs> ก็โดนรับคำสั่งจากเรานะครับเอาไว้เกรียนชาวบ้านดีครับ <laughs> ก็โอเคครับผมก็เป็นไงกันบ้างครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Like เพื่อเป็นแรงใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผม อ่าถ้าเกิดใครยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งก็ฝากกด Subscribe และกระดิ่งไว้นะผมเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะอ่าแล้วก็อย่าลืมกด Share ด้วยนะผมเพื่อจะ ผมโอเค ถ้าเกิดมีอะไรผิดพลาดไปผมก็ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะผมก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะมานะครับ ก็เอาไว้แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมก็ สวัสดีครับ